ขอโทษนะครับขอโทษเรื่องอะไรคะพี่วอกยังไม่ได้ทําอะไรให้หนิงเลยก็ต้องขอโทษที่มารบกวนน้องหนิงไงครับคือพี่อยากถามครับว่าด้านหลังของพี่เนี่ยมันเหมือนเพื่อนน้องหนิงขนาดนั้นเลยหรอครับเหมือนมากเลยค่ะโอ้ตายแล้วแล้วยิบเพื่อนน้องหนิงมีศัตรูเยอะไหมครับเนี่ยพี่กลัวว่านั่งๆอยู่แล้วจะโดนตีผิดตัวนะครับไม่ศัตขาเป็นคนเรียบร้อยมากเลยค่ะรอดไปแล้วนี่เพื่อนไม่มานั่งด้วยหรอครับหนิงมาคนเดียวอะค่ะถ้าเกิดว่าน้องหนิงเหงา อยากมีเพื่อนนั่งคุยด้วยอะบอกพี่ได้เลยนะคร <c oughs> <c oughs> ับว่าหอหนิ่งเนี่ยไม่น่าจะใช่ของมึงแล้ววะเขาไม่เห็นเชิญมึงนั่งที่โต๊ะเขาไม่เห็นสนใจอะไรมึงเลยใจเย็นก่อนจานเอ้ยนี่ที่น้องเขาไม่เชิญผมไปนั่งเนี่ยเพราะผมยังไม่เปิดโอกากห้น้องก็เชิญต่างหาก <c oughs> มึงก็เลยจะบอกว่านี่คือลีลาการเล่นตัวของมึงเพื่อดึงความสนใจจากน้องเขา Watch and learn ด oh oh. ูแล้วจำแล้วนำไปใช้ของทุกอย่างในโลกนี้เนี่ยมันต้องใช้ทานมิ่ง <c oughs> <c oughs> มีท่ามิ่งจริงๆด้วยเ <c oughs> <c oughs> ว้ยวอกพี่ขอโทษไอ้วอาถาตกตกูไปตลกคาเฟ่เลยเนะ่ยไอ้วอกกูว่านี่แหละ สองหอของมึงอ่ะอุ้ยสองหอเนี่ยพี่น้องครับเมื่อกี้โดนถาดดังโตกขอหีบที่ไหนเนี่ยมันปอปลาชัดๆพี่น้องครับมึงคิดอย่างนั้นเออถ้าอย่างนั้นก็เอาสมองกันน้อยนิดแต่มึงคิดตามครูก็แล้วกันนะหนึ่งหอของมึงก็คือน้องหนิงหอที่สองคือหัวไอ้วอกเน่ยสองหอไม่ละเออฮะจริงด้วยว่ะตอนแรกน้องหนิงนี่ก็มาทักผิดทูกต่อมาพี่จวบเอาถาดตีหัวกูอีกเฮ้ยคำทนายหมอดูมันเริ่มแม่นนะเว้ยใช่เดยว มึงกำลังจะบอกว่าและไอ้หนึ่งยอหนึ่งต่อที่โยมเป็นคิดเนี่ยก็จะเป็นจริงเหรอพี่น้องครับก็เป็นไปได้นะเว้ไอวอกอาจจะยอจนตอก็ได้มึงไม่เคยดูข่าวเลยไงตายคาอกมีเยอะแยะไปเลเธอกูว่ายอเนี่ยอาจจะมาจากยอยิ้มแล้วตอเนี่ยอาจจะมาจากตอแต่งก็ได้ยอยิ้มตอแต่งอะไรของมึงพี่น้องครับอ้าวถ้าคุยกันไปสักพักน้องเขายอมคบผมเป็นแฟนผมก็ต้องยอยิ้มอ่นหนึ่งพอคาเป็นแฟนเสร็จปั๊บผมก็ขอเขาตอแต่งงานไง มึงกำลังคิดข้าว้างตัวเองนะเนี่ยไม่คิดข้านงตัวเองหรอกเพราะว่าดูจากสายตาน้องเขาตอนเนี้ยถ้าทางน้องเขาจะอยากมีเพื่อนไปนั่งคุยด้วยแหละดูและวจำแล้วนำไปใช้พูดแบบแห้งๆอยากมีเพื่อนคุยแล้วหรอครับเปล่าค่ะรอเล่นค่ะพี่วากรู้ได้ไงคะว่าหนิงกำลังเบื่อโอ้ แค่ดูจากสายตาน้องหนิงพี่ก็รู้แล้วครับว่าน้องหนิงอยากมีเพื่อนคุยด้วยพี่หนิงมองหน้าพี่วอ,อกอ่ะหนิงจะถามว่าห้องน้ำอยู่ไหนทางโน้นครับฉันนั่งค่ะโหยนี่น้องหนิงนี่คิดเล่นเหมือนกันนะครับเนี่ย <c oughs> พี่วอ,อกมาเที่ยวที่นี่บ่อยไหมคะโอ้ไม่บ่อยหรอกครับก็ <c oughs> ามาแค่วันจันทร์วั <c oughs> นอังคารวั <c oughs> นพุธวันพฤหัส วันศุกร์วอกสาวอาทิตย์นะครับทุกวันเลยนะครับกม็มีแฟนมันเหงาไม่รู้จะทำอะไร <c oughs> พี่น้องครับผู้เห็นรีไลน์วอกกีบสาวทุกวันใช่จริงๆเลยพี่น้องแหมให้หนึ่งยอหนึ่งต่อที่มือคิดเนี่ยเป็นจริงด้วยเถอะพี่น้องครับพิ่อุดผมรู้แล้วหนึ่งยอคืออะไร เก็คุ้นเคยอยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอเป็นคนน่าสนใจก็แค่อพอพึงใจไม่ได้คิดรักจริงเป็นต่อไป